สวัสดีครับวันนี้ homelandchonburi ดอท คอม นะครับ ก็มายืนอยู่ที่ยอดภูเรือนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะครับณวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาเองนะครับ ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับแต่เย็นครับ ลมแรงนะครับอันนั้นทางเดินไปผาหล่นน้อยนะครับ นะครับก็อากาศเย็นสบาย นะครับเช้าๆนะครับได้ชม ทัศนียภาพของ ยอดภูเรือ นะครับก็อากาศเย็นนะครับโอ้ลมอู้เลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เลย ทางอู้เลย นะครับก็ดีครับมายืนหายใจ นะครับ นะครับค่าขึ้น ที่นี่นะครับมีสองทอดนะครับขึ้นสองแถวนะครับเก็บสองทอดนะทอดแรกก็สี่สิบบาทนะครับขึ้นจักรยาน แล้วมาอีกทอดหนึ่งไม่ทราบว่าเขา ทำไมให้ต่ออีกนะครับอีกคนละสิบบาท นะครับขึ้นมาที่ยอดเนี่ยอีกเก้าร้อยเมตรเอีกสิบบาทต่อคน ไม่เป็นไรครับรายได้สู่ท้องถิ่น นะครับ นะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ ก็สวยงามนะครับ แรง ลมแรงมากเลยนะครับ ครับลงมาที่รู้ลง อำเภอภูเรือนะครับข้างล่าง โอ้โหลมอู้เลยนะครับ สวยงามครับสวยงามครับ นี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับโอ้ย ลมมันแรงนะครับข้างบนนะครับลมแรงมากเลย นะครับ จุดชมวิวของยอดภูเรือ นะครับเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กนะครับดูได้เลยนะครับ โอ้ มันต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับ ลมมันแรง อู้ สูงกว่า ระดับน้ำทะเล นะครับยอดภูเรือ นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติของจังหวัดเลยนะครับ ก็ เออสัมผัสบรรยากาศด้านล่างได้ ก็ นะครับ ก็เป็นภูเขา ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็ทางไปผา หญ้าไผ่นะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นผาผางั้นแหละครับ แล้วแต่ว่าจุดนั้นมีอะไร นะครับ ก็ไปทางนู้นนะครับโอ้โหหมอกลงจัดเลย นะครับบรรยากาศดีมากเลย นะครับ เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับ ถ้ายืนตรงนี้ไม่มีลมเท่าไหร่นะครับ ถ้ายืนตรงหน้าผาตรงยอดภูเรือเนี่ย ลมมันแรงมาก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอก นะครับ สวยงามนะครับ เมืองไทยมีดีนะครับ อือหือ นะครับ โผล่มาสักคนสองคน จากต้นไม้จะขอหวยเลยนะบรรยากาศบนยอดภูเรือนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ โอ้ยลม แล้วก็ลมมันแรง นะครับ ยอดต้นสนนี่ปลิวเลยนะครับ ลมมันแรงนะครับ พระอาทิตย์แรกของยอดภูเรือ ถ่ายจุดนี้ไม่ค่อยสวย แป๊บ นะครับเนี่ยครับพระอาทิตย์วันนี้พระอาทิตย์ขึ้น พอดี นะครับที่ยอดภูเรือ จังหวัดเลย นะครับก็บันทึกวีดีโอไว้ นะครับ แม่ลมแรงดีเนาะ แสงแรกของ ของวันนี้ ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของยอดภูเรือนะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้น เกือบเกือบเต็มดวงแล้วนะครับ ลมมันเย็นนะครับ ลมมันเย็นอุณหภูมิประมาณยี่สิบสององศานะครับ นะครับเพราะว่า ก็ อากาศเย็นสบายนะครับสำหรับผมที่ยืนโอ้โหชอบเลยฮะอากาศอย่างนี้ นะครับสูดอากาศได้เต็มที่เลย นะครับยอดภูเรือนะครับใบไม้ก็ไหวครับ บรรยากาศสุดยอด ยอดกระเทียมดองเลย ยอดภูเรือจังหวัดเลย
ครับนี่ก็เป็นแสงแรกนะครับของ วันนี้นะครับ ที่ยอดภูเรือจังหวัดเลย นะครับก็อากาศเย็นสบายครับ เย็นมาก นะครับก็ยี่สิบสององศาเอง นะครับ ยี่สิบสององศา นะครับ มาแล้วนะครับพระอาทิตย์ค่อยๆโผล่แล้ว สวยงามครับ สวยครับ โอ้โห เย็นดี <laughs> เย็นดีครับ อากาศเย็นดีครับ มาแล้วแสงแรกของวันนี้ โอ้โห สวยครับพระอาทิตย์สวยงามมาก สวยครับ อือหือ สวยงาม มาแล้ว นะครับ นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นที่ อุทยานแห่งชาติ ภูเรือ จังหวัดเลย นะครับ เช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งเนาะ ถ่าย นะครับ ก็ มาตีฆ้องนะครับ บนยอดภูเรือนะครับ <laughs> ก็ เพื่อนๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้ที่นี่ สามอันพอนะครับ ก็วันนี้ก็มายืนอยู่ยอดภูเรือนะครับ ความสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับ มีโอกาสแวะมา รีแลกซ์ตัวเองบ้างนะครับ บ๊ายบาย ไปดูในเฟซ